กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาทุกท่านเลยนะครับผมนะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสปปลาวทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่เนี่ยนะครับผมนะก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าเข้ามาเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับผมนี่ยังไม่ถึงตีสองนะครับตอนนี้เวลาน่าจะอยู่ที่ประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับผมที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวก็ตอนตีสองเนี่ยนะครับในส่วนของ pass แล้วก็ภารกิจหลักเนี่ยครับก็จะเข้ามาประมาณตอนตีสองนั่นแหละนะครับผมอ่ะที่อัปเดตเข้ามาคร่าวๆแล้วเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็นนักเตะนั่นเองนะครับผมนะที่อัพเข้ามาแล้วนั่นเองนะฮะก็จะมี ยู ซี แอล ยู อี แอล ยู อี ซี แอล พวกนั้นนั่นเองนะครับผมนะที่อัพเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมาส่องคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมนะว่าหน้าตาของนักเตะเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่แอบเห็นแล้วนะครับผมนะการ์ดสวยดีมีหลายทีมเลยนะครับที่น่าทำหน้าฟูมากนั่นเองนะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าราคานักเตะเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็นักเตะเนี่ยจะหายากมากน้อยสักแค่ไหนด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับนักเตะที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะโอเคครับผมนี่ก่อนอื่นนะผมก็ไปทำการเปลี่ยนโลโก้เอาไว้รอแล้วนะครับอันนี้จะเป็นโลโก้ ยู ซี แอล ตอนปี สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะนะผมนะก็เออยังเท่ดีอยู่นะครับก็ยังเข้าธีมเข้าธีมนะผมก็ลองก็เปลี่ยนเอาไว้รอแล้วนะก็เสื้อด้วยนะครับผมนี่ฮะเสื้อแข่งอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยู ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะฮะก็เปลี่ยนเอาไว้รอแล้วนะครับผมในส่วนของเสื้อผ้าเนี่ยก็น่าจะมาใน Star Pass เหมือนเดิมนะครับผมใครที่อยากได้ก็คงต้องรอดูใน pass นั่นเองนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในตลาดกันครับผมนะโอ้โหนี่เลยครับผมการ์ดสวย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 การ์ดยูโรป้าก็สวยใช่ย่อยนะครับผมนะก็สวยดีสวยดีนะดูกันครับผมไปดู ยู ซี แอล ก่อนแล้วกันนะคร่าวๆนะในระหว่างที่รอตีสองนะอืมอ่ารูเบนดีอาร์ตครับผมอืมการ์ดร้อยเก้าเลยนะครับโอ้โหการ์ดลิเวอร์พูลครับผมนักเตะลิเวอร์พูลฮะมาแล้วครับใครที่อยากจะทำ full team นะครับผมการ์ดสวยด้วยฮะสวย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 น่าเล่นมากครับผมการ์ดใหม่น่าเล่นมากครับแล้วก็นักเตะเนี่ยอัพ stat ด้วยนั่นเองนะครับรู้สึกว่าจะมีการอัปเดต stat เนี่ยตามฟอร์มด้วยนั่นเองนะครับว่าฟอร์มนักเตะเนี่ยนะครับจะฟอร์มดีหรือแย่ด้วยนะครับผมนะเห็นว่าจะมีการอัปเดตอ่า overall อีกครั้งหนึ่งด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะอืมการ์ด ยู ซี แอล ครับสวยมากครับโอ้แล้วน่าทำ full หลายทีมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่ามาดริดก็ดีนะครับผมโอ้โหครับการ์ดของปารีสก็สวยใช่ย่อยครับแล้วก็อัปเดตนักเตะด้วยนะครับนักเตะที่เราไม่ได้เห็นกันนานแล้วก็นี่เลยครับโซแลนั่นเองนะครับผมน่าเล่นมากนะครับเจ้าเฟลิกครับผมมาอยู่อ่าทางด้านของเชลซีด้วยนะครับอื้อหือการ์ดสวยด้วยนะฮะมูเรียวอ่าได้อยู่นะครับผมโอ้โหจูดการ์ดนี้โคตรเท่ฮะอือหืออาบีไรซิกก็นะครับผมสวยดีสวยดีเฮ้ยไปอยู่ยูโรป้ากันบ้างดีกว่านะทีมเราอยู่ยูโรป้านี่หว่า เดี๋ยวผมมาดูยูโรป้ากันบ้างครับผมอือหือครับผมการ์ดอาร์เซนอลก็สวยใช้ย่อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็โอ้โหพี่วอลเวกฮอสราคาถูกจังเลยอ่ะ ห้า เอ็ม เองเหรอโอ้โหคนรอรับวอลเวกฮอสโคตรเยอะเป็นร้อยอ่ะครับผมโอ้ไหนดูพี่หมากสิโอ้โหมีคนออกมาตั้งรับโคตรเยอะเลยครับมันจะได้ยากหรือเปล่าเนี่ยการ์ดนักเตะอืมแต่ว่าการ์ดร้อยเก้าเนี่ยจะน้อยกว่า ยู ซี แอล นะนะครับทางยูโรป้าเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นร้อยเก้าแค่ไม่กี่ใบเองนะครับผมสามใบนะครับแต่การ์ดไม่สวยเท่า ยู ซี แอล อ่ะการ์ด ยู ซี แอล สวยกว่านะแล้วก็ไอ้นักเตะเนี่ยมีแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นเองไม่แน่ใจว่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับผมให้เป็นการ์ดแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันรอดูกันนะครับผมอ่ะมาดูทางด้านของ ยู อี ซี แอล กันบ้างนะครับผมการ์ด ยู อี ซี แอล ก็คล้ายเดิมนะเหมือนเดิมคล้ายๆอันเก่านะครับผมแต่ว่าถามว่าสวยไหมเนี่ยก็ได้อยู่นะพอได้อยู่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นนักเตะที่เข้ามาแล้วเหรอหรือว่าไงอ๋อหนึ่งร้อยการ์ดเท่านั้นที่อันนี้อ๋อก็น่าจะยังมีอีกนะครับก็น่าจะยังมีอีกนะประมาณนี้นะครับผมน่าจะต้องรอภารกิจก่อนนะครับผมอ่ะในส่วนของภารกิจคร่าวๆคาดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวอัปเดตกันไว้ประมาณนี้ก่อนนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอเวลาตอนตีสองเนี่ยเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ภารกิจเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ part ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีในส่วนของร้านค้าด้วยนะครับว่ามีแพ็คมีอะไรเข้ามาให้เติมบ้างนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการทำภารกิจหลักเนี่ยนะครับว่ามีภารกิจหลักอะไรให้เราทำแล้วก็จะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันตอนนั้นแล้วกันนะครับผมอ่ะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงตอนตีสองแล้วกันนะครับ อ่าแล้วครับผมนะก็จะใกล้เข้าสู่ภารกิจ ยู ซี แอล แล้วนะครับผมอีกไม่กี่วิเท่านั้นโอเคครับผมนะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับผมนะก็มา ลุยกันครับผมภารกิจ ยู ซี แอล ฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ แอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของภารกิจกันบ้างกันแล้วกันนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจหลักนั่นเองนะครับผมนะที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะอ่ะก็จะมีหลักนะครับมีเส้นทางรางวัลนะครับผมแล้วก็การแลกเปลี่ยนนักเตะนั่นเองนะครับผมได้ไปทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ทำตามความเข้าใจนะสำหรับในภารกิจหลักนะครับผมนะที่เราจะต้องทำในทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็เรานะครับผมนะก็สามารถมากดรับไอ้เจ้าตรงนี้นั่นเองนะครับกุญแจแมตช์นั่นเองนะครับกุญแจแมตช์อ่า ยู ซี แอล นั่นเองนะฮะตรงนี้รับฟรีนะครับผมแล้วก็จะมาปลดล็อกไอ้เจ้าสนามตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะ เออแล้วก็ดูโฆษณาได้อีกนะครับผมแล้วก็จะปลดล็อกด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็โฆษณาเนี่ยรู้สึกว่าจะหมดอายุทุกๆสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผมนะซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยน่าจะรับได้สองครั้งนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะปลดล็อกตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็จะตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทับสิบห้านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะสามารถปลดล็อกรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะอ่ะก็ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะอ่ะต่อมาครับผมเลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะฮะก็เราก็สามารถกดรับตั๋วตรงนี้นั่นเองนะครับกดรับตั๋วแล้วก็จะมากดอ่าเล่นตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นอ่าเล่นกับบอทนะครับเล่นกับบอทตรงนี้นะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น วี เอส เอ นั่นเองนะครับผมก็น่าจะเจอกับผู้เล่นด้วยกันเองนั่นเองนะครับผมเออพูดยากเกินไปเปล่าเออนะครับผมก็จะตรงนี้นั่นเองแต่ไม่แน่ใจนะว่าจะสามารถใช้วิธีเดิมได้หรือเปล่านะครับผมในการลด overall นั่นเองนะครับผมเนาะก็น่าจะทำได้แหละนะฮะอ่ะตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มาในส่วนของสุดท้ายครับก็จะเป็นนักเตะตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะใช้ทั้งหมดสามถ้วยตรงนี้นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่านะครับเราจะต้องเล่น skill game เนี่ยนะครับผมไอไอ้กับบอทตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ผ่านโหมดตรงนี้มาจนรับตรงชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับเราถึงจะได้เท่ากับหนึ่งถ้วยตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งการันตีจะได้รับหนึ่งถ้วยแน่นอนนะครับอยู่แล้วนะฮะหนึ่งครั้งก็จะได้หนึ่งถ้วยนั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยจะใช้สามถ้วยนะฮะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่กี่วันเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คงไม่ยากเนาะถ้าทุกคนทำเรียบร้อยแล้วก็คงจะได้รับตามๆกันนะครับผมเนาะโอ้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่เส้นทางรางวัลกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะเส้นทางรางวัลนะครับผมก็จะใช้ไอ้เจ้านี่นั่นเองนะครับไอ้แต้ม ยู ซี แอล นั่นเองนะครับผมในการเอ่อรับในการเอามาเดินเส้นทางตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะจะใช้แต้มในการเดินทางนั่นเองนะฮะก็จะใช้อยู่ที่หกสิบนะครับผมจะใช้ที่หกสิบนะครับในการเดินหนึ่งช่องนั่นเองนะครับผมน่าจะหกสิบทุกช่องเลยนะน่าจะหกสิบทุกช่องหกสิบทุกช่องเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเดินเก้าครั้งเนี่ยนะครับผมเดินเก้าครั้งเนี่ยนะฮะก็จะสามารถรับแลมพาร์ดไปได้เลยนะครับน่าจะรับฟรีด้วยนะน่าจะรับฟรีนะครับผมแลมพาร์ดตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะยากด้วยนะครับแต่ก็จะต้องไปหาไอ้เจ้าแต้มอันนี้นั่นเองนะครับผมไอ้แต้ม ยู ซี แอล ตรงนี้ถ้าอยากได้แลมพาร์ดก็ต้องห้ามขาดเล่นนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเอาจริงๆแล้ววันหนึ่งถ้าหาได้หกสิบก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณเก้าวันนะครับประมาณเก้าวันนะครับในการในการเดินรับแลมพาร์ดนั่นเองนะเดี๋ยวนับก่อนนะว่าเก้าหรือเปล่าหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวทำไมทั้งหมดมีสิบวะอ๋ออ๋ออ๋อถูกแล้วครับเก้า เก้านะประมาณนั้นนะครับผมอืมก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับหรือว่าถ้าเราหาได้วันละหกสิบแต้มเอ่อยูฟ่าเนี่ยนะครับผมนะก็จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยอยู่เก้าวันนะ ก็อย่าขาดกันละกันนะครับผมเผื่อว่ามันจะไม่ได้นะครับผมอ่ะก็พยายามมาทำตรงนี้ทุกวันด้วยกันละกันนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะต้องใช้แต้มอันนี้นั่นเองนะครับผมโทเค็นเนาะโทเค็น ยู ซี แอล นั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่าตรงโทเค็นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าต้องไปหาจากตรงไหนนะครับน่าจะอยู่ในพวก part หรือว่าภารกิจอื่นหรือเปล่าอ่ะประมาณนั้นนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเดินยากนิดนึงหรือเปล่าอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนนักเตะครับผมช่องที่สามนะครับช่องที่สามอ่ะตรงนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับการแลกเปลี่ยนเลยนั่นเองนะครับเหมือนกับอ่า ที โอ ที วาย รอบที่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะใช้การแลก step ไปนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะใช้ตั้งแต่ตั้งแต่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสองนะครับในการแลกตรงนี้นะครับแปดคนนั่นเองนะครับพอแลกแล้วเนี่ยนะครับเอ่อพอแลกแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็น่าจะกระเถิบเลื่อนอ่าเลื่อน step ไปนะครับผมอ่าแลกเป็น step step ไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วนอ่าการแลกโดยโดยรวมแล้วเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะต้องใช้อะไรอะไรเท่าไหร่บ้างครับผมเดี๋ยวก็ค่อยมาคำนวณกันอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนั่นเองครับผมอ่ะในส่วนของภารกิจก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมน้องก็ง่ายๆนะครับมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของภารกิจกันบ้างนะครับผมอ่าในส่วนของภารกิจนี่นะครับผมก็จะได้อ๋อจะได้แต้มมาจากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะหาไม่ยากแล้วล่ะนะครับผมนะถ้าจะเอาแลมพาร์ดในเก้าวันนะครับผมนะน่าจะพอดีเนาะน่าจะหกสิบพอดีนะครับก็คือว่าต้องห้ามขาดทำภารกิจนั่นเองนะครับผมเนาะต้องทำภารกิจทุกวันนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยในเก้าวันเนี้ยต้องห้ามขาดทำเลยนะครับถ้าอยากได้แลมพาร์ดฟรีนะครับผมนะใครที่กำลังที่จะเสริมกองกลางเนี่ยก็หยุดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมมารอรับแลมพาร์ดต่อกันมารอรับแลมพาร์ดกันก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะเสริมนะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับมาครับผมมาดูในส่วนของ Star Pass กันบ้างดีกว่านะครับผมนะว่าเป็นใครมาโอ้โหเป็นฟานเพอร์ซี่ว่ะ ฟานเพอร์ซี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาเดินดูกันใน part กันก่อนเลยนะครับผมทีละช่องไปเลยนะมาถ้าเกิดว่าเติมแล้วเนี่ยก็จะได้นี่เลยคามาวิงก้านะครับผมนักเตะมาดริดนั่นเองนะครับผมนะก็อู้ใช้ได้อยู่นะคามาวิงก้าครับผมโอ้โหค่าพลังดูโอเคอยู่นะแต่ว่า overall น้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าเนี่ยนะครับแต่ว่าอ่ะผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งสมัคร ไอ ดี เนี่ยก็นะน่าเติมเหมือนกันนะครับน่าน่าเติมเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น โอ วี อาร์ ที่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้อยเจ็ดร้อยแปดเนี่ยก็น่าก็น่าสนใจมากขึ้นนะนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเห็นมีเสื้อเห็นมีเสื้อใหม่ด้วยนะครับอ่ะข้างในก็แจกของประมาณนี้นะครับผมเป็นการ์ดนักเตะนะฮะ เออเออโอเคเดี๋ยวจะ ทำคลิปสรุป part สรุปของใน part ด้วยอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมนะก็ดูของคร่าวๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้โอ้โลโก้ใหม่โคตรเท่ฮะโลโก้ใหม่สวยดีครับผมเออเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับผมอ่ะนี่ก็มีแต้มมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมตรงนี้ได้เงินก็น่าจะได้ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งโอ้สำหรับ part รอบนี้เจ็ดสิบห้าเวลเหมือนเดิมนะครับผมอืมแต่การ์ดสวยนะการ์ดสวยนะครับการ์ดไอคอนรอบนี้สวยดีเป็นรูปดาวนะเท่ดีโอ้โหฟานเพอร์ซี่ <laughs> โอ้โหใครจะเติมวะเนี่ยอือหือได้ไปก็ไม่โอ้โหเอาไปทำอะไรวะเนี่ย <laughs> มันจะน่าเติมไหมเนี่ยนะครับผมถ้าจะเติมก็คงจะเอาแค่ของข้างในแหละแล้วก็ฟานเพอร์ซี่ก็คงจะเป็นของแถมของแถมใน part นี้นะครับผมเออใน part นี้ก็ไม่คุ้มครับสำหรับในนักเตะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาของก็ก็น่าจะดีเฉพาะแค่ของเพอร์ซี่ก็ถือว่าเป็นของแถมใน part นี้แล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมโอ้ part นี้ก็น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับผมที่ไอคอนท้าย part เนาะนะครับน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะน่าจะไม่ดีน่าจะไม่ดีอ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวส่วนอ่าการหาแต้มหรือว่าวิธีการสอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจเป็นการเปิดอ่าภารกิจใหม่ไปพร้อมๆกันแล้วก็ดู part ดูภารกิจคร่าวๆอะไรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผมแล้วก็ชื่อเพจ TikTok ของผมเนี่ยนะครับก็เป็นชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะครับก็ก็ฝากไปติดตามกันเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผมโอเคถ้าคลิปนี้เนี่ยนะครับผมผิดพลาดกันใดนะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้สวัสดีครับ